ติดเถอะครับขอร้องติด
They slipping on I know they slipping on I know that shit that I'm wearing embarrassing everyone else, I don't care. I know my brothers, they got me, they know that I got them, they call me, I'm there.
อ่ะสวัสดีครับก็มาอยู่กับผมนะก็วันนี้ก็จะมาเปิดการ์ด เอ้ยไม่ใช่ดิเป็นแพ็กเกจใหม่ปะ เดี๋ยววะ นี่ครับแพ็กเกจใหม่ครับ สามหมื่นห้าพัน มีโอกาสได้เวอร์เวกับเวอร์ดีเจนครับกดซื้อเลยครับแล้วก็ เหลือหนึ่งหมื่นซื้อนี้ก็ดีกว่า อันนี้ก็มาใหม่นะครับ ซื้อหมดสามชุดเนาะไปไปตรวจสอบไปดู item ครับ อ่ะเปิดกล่องนี้ก่อนเลยครับ กดเลยครับยาวๆไป โอ้ทับร้อย โอ้ อุ้ยท็อปสามสิบก็โอเคอยู่นะ ต่อไปครับ เราเปิดการ์ดกันก่อนดี นี่เลย เฮ้ย <laughs> โอ้ยดีใจดีใจครับดีใจ ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วโดนโดนด่าครับเพราะว่าลีลาไปหน่อยก็ขอโทษทีครับคลิปนี้จะพยายามไม่ลีลาเนาะ แต่โดนด่าเหมือนคลิปที่แล้วอีก โอ้โห ลุยซิโก้ ไป อันนี้น่าจะได้ โอเค <laughs> สองล้านต่อไปอ่ะ เวอร์เบสเวอร์ดีเจนมันต้องมาครับมันต้องมา อึ้ง สิบสองล้าน เฮ้ยค้าง โห สิบแปดล้าน โอ้ สิบสามล้านโอ้ตายตาย โอ้ย มาหน่อยเว้ย มาครับ การ์ดแห่งความหวัง มันยังไม่สุดอ่ะมันต้อง มาดิ ผม <laughs> กลัว ไปสุดท้ายครับ ไปสุดท้าย โอ้ อะไรวะ <laughs> มา พอดีผมมีอยู่ในทีมแล้วไง <laughs> ใช้การ์ดไปก่อนนี่เดี๋ยวแม่งแตกเสียวเสียวตัวต้องเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับ ตีไปครับไม่ต้องคิดมาก มันติดอยู่แล้วแหละตัวบวกสองอะนะเห็นไหม ไม่ต้องหวังอะไรกับมันมาก มาขอเป็นสามบวกสองแล้วกัน เอ้ยสี่บวกสองผู้ผิดครับสี่บวกสอง ใช้อันนี้ด้วยนะครับ ก็ติดอยู่แล้วแหละไม่ต้องหวังอะไรมากหรอกมันติดอยู่แล้ว บวกห้า <laughs> มันขอให้มาแล้วกัน ติดนะครับขอร้องติด <laughs> อีอะไรวะเนี่ยโอ้ ติดอ่ะ คุ้มนะแพ็กเกจนี้คุ้มมากครับแนะนำเลยครับ โหคลิปวันนี้คือดวงผมดีด้วยแหละ นี่ครับสแตทบวกห้านะ โอเคครับงั้นก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ